มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปก็มาเกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ในจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ เราไปดูกันครับกับประเด็นร้อนรายนี้ครับเป็นเรื่องราวของสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะซึ่งก็ต่อเนื่องกันนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ครับเราไปดูกันว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร ล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าข่าวสดรายงานบอกว่ามีการปักธงแดงแล้วนะครับ ปักธงแดงนี่ไม่ใช่ว่าหมู่บ้านธงแดงนะอันนี้คือปักธงแดงเตือนแม่น้ำล้นตลิ่งครับแจ้งประชาชนขนของหอบไม่แหกแต่กระโปนะครับอพยพขึ้นที่สูงครับจากทางด้านข่าวสดนะครับ ทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีเราเจ้าที่ปักธงแดงครับเตือนประชาชนริมสองฝั่งแม่น้ำมูลล้นตลิ่งครับให้ทยอยขนของขึ้นที่สูงพร้อมอพยพชาวบ้านไปที่ปลอดภัยกว่านะครับ โดยเมื่อวานนี้ครับทางด้านผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเจ้าที่นำธงแดงไปปักไว้บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำมูล100 ปีครับสะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับเพื่อแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำมูลทั้งสองฝั่งให้เตรียมเก็บหม้อแหกแต่กระโปทรัพย์สินที่มีค่าให้ปลอดภัยจากน้ำท่วมล้นตลิ่ง ขณะที่ประชาชนริมฝั่งแม่น้ำมูลเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีและก็เขตเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับหลายครัวเรือนไปอาศัยอยู่ที่จุดอพยพที่หน่วยงานจัดให้นะฮะก็ที่เก่าขาประจำนะครับผมนะครับปีที่แล้วตั้งอยู่ที่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละครับเหมือนเดิมที่เก่าเวลาเดิมครับ บางส่วนก็กำลังเตรียมในการที่จะอพยพเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีก็มีการประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำแม่น้ำมูลใกล้ล้นตลิ่งและก็ขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรวมทั้งเตรียมเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากระดับแม่น้ำมูลที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่ชุมชนหาดคูเดือพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการแพอาหารเริ่มทยอยขนข้าวของไว้ที่สูงครับเนื่องจากว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแม่ค้าบางรายก็ไม่สั่งอาหารสดเพิ่มเพราะจะมีการปิดร้านชั่วคราวนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูธงแดงนะฮะประกาศเตือนของจังหวัดนะครับ ตอนนี้ครับธงแดงครับ เขาจะมีระดับน้ำอยู่นะครับว่าอยู่ประมาณไหนนะครับก็มีธงแดงมีธงเขียวธงแดงธงเหลืองนะครับ ธงเขียวนี่ก็คือปกตินะครับต่ำกว่า111 เมตรจากระดับทะเลปานกลางนะครับระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ปกตินี่ถ้าเผื่อธงเขียวถ้าเผื่อธงเหลืองนะครับก็111ถึง112ระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ที่เฝ้าระวังและก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ และก็ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านก็คือ 1,700 ถึง 2,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าเผื่อเป็นธงแดงนี่ก็คือวิกฤตครับ ก็คือระดับน้ำนี่สูง112 เมตรขึ้นไปครับระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์วิกฤตครับ เริ่มล้นตลิ่งให้เคลื่อนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงและก็ระวังที่ ระวังที่เกิดจากน้ำนะครับเป็นระดับ ตั้งแต่112เมตรขึ้นไปครับนะฮะ และก็ปริมาณน้ำที่ไหลผ่าน M7 ก็มากกว่า 2,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งคนที่ประกาศนี้ก็คือสำนักงานชลประทานที่7ครับ ถ้าเผื่อท่านสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับกับทางด้านนายธนกร องค์สถาพรนายสิริวัฒน์ปานดำและก็นาย สัมพันธ์นะครับเตือนสิริรัตน์กับนะฮะมีเบอร์ติดต่อแจ้งพร้อมศัพท์เลยครับผม โดยทางด้านนายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณนะครับผู้ในการสำนักงานชลประทานที่7อุบลราชธานีก็มีการเปิดเผยบอกว่า ตอนนี้ต้องมีการเฝ้าระวังปริมาณน้ำจากจังหวัดชัยภูมิและก็จังหวัดนครราชสีมาเหมือนที่คุณนพรรายงานไปเมื่อเช้านี้ครับ โดยบูรณาการกับจังหวัดต้นน้ำบริหารจัดการในรูปแบบของการจราจรทางน้ำเพื่อลดผลกระทบกับจังหวัดปลายน้ำครับอย่างไรก็ตามครับเตรียมกำลังพลพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือประชาชนไว้พร้อมแล้วซึ่งผู้ประสบภัยแจ้งขอรับการช่วยเหลือได้ที่1460นะครับสายด่วนกรมชลประทานได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ นี่เป็นข้อมูลจากทางด้านมติชนนะครับมติชนแล้ววันนี้ก็ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับอุบลราชธานีเรานะครับก็คือนายศิริวิทูลก็ได้มีการ ดูเหมือนว่าจะวันนี้จะมีการ แถลงข่าวนะครับเรื่องราวของการบรรเทาสถานภัย น้ำนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับอยู่ที่เทศบาลนครอุบลราชธานีครับ ในขณะที่อุบลเรากำลังมีปัญหาเรื่องราวของน้ำท่วมครับปรากฏว่าอีกจังหวัดหนึ่งทีนี้ครับ <laughs> อีกจังหวัดหนึ่งปรากฏว่ากลับตาลปัตรทีนี้ครับ มีหมอกทั้งเมืองครับแม่เป็นไปได้อย่างไรครับอุบลเรามีปัญหาเรื่องราวต้องชักธงแดงครับแต่ว่าที่จังหวัดนะฮะ ที่จังหวัด เลยครับ หมอกขึ้นทั้งเมืองครับเป็นการสะท้อนว่าสิ้นฤดูฝนจากย่างเข้าสู่ฤดูหนาวครับ มีหมอกขึ้นเต็มเมืองเลยครับทั้งเช้าเลยครับก็เป็นการรายงานข่าวจากทางด้านผู้สื่อข่าวของ77ข่าวเด็ดนะครับของ ทีมงานเดอะเนชั่นครับมีการรายงานจังหวัดเลยครับหมอกทั้งเมืองครับแน่นี่77ข่าวเด็ดนะครับอุบลเรานี่ชักธงแดงน้ำจะท่วมน้ำล้นตลิ่งครับแต่ว่าทางด้านเลยหมอกอุณหภูมิลด ทั้งเมืองนะครับหลังฝนนะครับหยุดตกครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวของ77ข่าวเด็ดรายงานบอกว่ามีภาพหมอกหลังฝนหยุดตกไป1วันครับบริเวณ ตัวเทศบาลเมืองเลยในช่วงเวลาตี 2มีหมอกหนาทุกเส้นทางขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับอุณหภูมิเริ่มลดต่ำลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสเป็นสัญญาณให้ทราบว่าอีกไม่นานครับ จังหวัดเลยจะเปลี่ยนฤดูกาลครับจากฤดูฝนกลายเป็นฤดูหนาวนะครับ สำหรับจังหวัดเลยนะครับ24ชั่วโมงที่ผ่านมามีปริมาณฝนน้อยมากครับอากาศเริ่มโปร่งช่วงกลางคืนเริ่มมีหมอกให้เห็นแล้วครับก็เลยหมอก เต็มไปทั้งเมืองครับแน่นะฮะนี่ดูสิครับบรรยากาศครับ นี่ช่วงประมาณตี 2นะตี 2เริ่มมีหมอกแล้วครับนะฮะ ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่กลับตลปัตรกันนะครับกับทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีเราของเรานี่คือ ในขณะที่เราเองเจอปัญหาน้ำท่วมแต่ว่าในส่วนของเลยเองกลายเป็นว่าตอนนี้ฝนหายนะครับฝนหาย แล้วก็ทางด้าน ครับ แม่เจอปัญหาเรื่องราวของตัวอินเทอร์เน็ตเล็กน้อยครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ทีนี้พอฝนหายก็ย่างเข้าสู่ทางด้าน พอฝนหายก็คือเปลี่ยนจากหน้าฝนไปสู่หน้าหนาวทีนี้ครับทีนี้พอหน้าหนาวก็เป็นช่วงของกิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยเลยครับเพราะว่า เขามีการพักฟื้นนะครับในส่วนของป่าโดยเฉพาะภูกระดึงครับ ทีนี้พอหมดหน้าฝนก็ปลายฝนต้นหนาวครับก็ไปต่อได้ทีนี้ครับก็คือไปที่ไหนล่ะครับ ก็การท่องเที่ยวของภูกระดึงครับเราไปดูกันนะครับเขามีการเปิดจับจองแล้วนะครับอยู่ที่ภูกระดึงครับแต่ว่าคนที่จะขึ้นไปเที่ยวได้นะครับจะต้องมีการตรวจหรือว่าสวอปก่อนนะครับว่าเราติดเชื้อหรือไม่ครับเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งให้ดูภาพข่าวนี้นะครับเพราะว่าเขามีการเคลื่อนไหวนะฮะในเรื่องราวการอย่างอุบลเรานี่ก็มีเรื่องราวของเมื่อโควิดซานะครับมาเที่ยวอุบลนะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนนี้ก็มีการแถลงข่าวไปนะครับ ผลของการเขาเรียกว่าไงฮะเขาเรียกว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยมีการประกวดคนที่ได้รางวัลที่1ครับได้รางวัลสูงถึง 17,000 บาทนะครับเราไปดูกันทีนี้ครับในส่วนของทางด้านจังหวัดเลยครับ จังหวัดเลยเองก็แจ้งมานะครับบอกว่า ให้รีบจองตอนนี้ครับให้รีบจอง เต็มแล้วอดเที่ยวภูกระดึงรับได้เพียงแค่ 1,000 คนครับมีการตรวจ ATK ให้บริการก่อนขึ้นเขาครับจากทางด้าน77ข่าวเด็ดเช่นเดียวกันนะครับโดยทางด้านผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงมีการจำกัด การรองรับนักท่องเที่ยวไม่เกิน 1,000 คนต่อวันครับเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทางอุทยานจึงต้องมีการจัดมาตรการในการตรวจคัดกรองนักท่องเที่ยวอย่างเข้มข้นเพื่อ ความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาทุกท่านครับนะฮะ โดยทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับก็คือนายสำเร็จภูแสนศรีครับไปดูท่านนะฮะนี่ครับผม นายสำเร็จภูแสนศรีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงบอกว่าการรองรับนักท่องเที่ยวได้ 1,000 คนนั้นแบ่งเป็นการจองผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ได้700 คนและแบบ walk in นี้ได้300 คนครับคือแบ่งโควต้ากันนะครับ คนที่มาแบบผ่านจองผ่านแอปพลิเคชันสามารถจองได้ไม่เกิน700คนต่อวันส่วนคนที่ walk in ขึ้นเขามาเลยนี่ไม่เกิน300คนต่อวันทั้งนี้หากจำนวนท่องเที่ยวครบ 1,000 คนต่อวันทางอุทยานไม่สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้นะครับ ต้องขออภัยนักท่องเที่ยวทุกคนเอาไว้ณที่นี้ด้วยเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 2019 นั่นเองครับทำให้ต้องมีการจำกัด คนตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยและก็เพิ่มพื้นที่ในการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลโดยการเข้าพื้นที่อุทยานแห่งชาติสามารถยืดหยุ่นได้ในแต่ละรูปแบบแต่ว่าจำนวนต้องไม่เกิน 1,000 คนต่อวันครับ นี่ทางด้านหัวหน้าอุทยานนะครับสำเร็จภูแสนศรีนะฮะนี่ครับเป็นบรรยากาศที่ครับบรรยากาศของคนที่ขึ้นภูกระดึงนะครับและก็มีการจุดกลางเต็นท์นอนด้วยครับ นึกถึงบรรยากาศตอนเป็นหนุ่มสาวนะครับตอนเขาบอกว่าถ้าเผื่อคนกำลังรักกันนี่ถ้าเผื่อขึ้นภูกระดึงด้วยกันนะครับก็จะทำให้รักกันมากยิ่งขึ้นแต่ว่าถ้าเผื่อคนแต่งงานกันนะฮะ พอลงจากภูกระดึงนี่จะขอหย่าร้างกันเหมือนกันครับ <laughs> สำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้าท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับขึ้นเขาเพื่อค้างแรมครับจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของกระทรวงสาธารณสุขครับตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของจังหวัดเลยและก็ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของการรับวัคซีนที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงกำหนดเอาไว้มีดังต่อไปนี้ครับดูนะครับคนที่จะขึ้นภูกระดึงนะ1คือจะต้องได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา1เข็มเป็นเวลาไม่น้อยกว่า14วันครับ หรือ2ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา2เข็ม และก็3ได้รับวัคซีนซิโนแวค2เข็ม4ได้รับวัคซีนแบบผสมคือซิโนแวคเข็มที่1และก็แอสตราเซเนกาเข็มที่2 5ได้รับวัคซีนอื่นนอกเหนือจากข้อ1ถึงข้อ4ให้เป็นไปตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนดครับอีกครั้งหนึ่งครับเงื่อนไขนะครับถ้าเผื่อท่านจะไปเที่ยวภูกระดึงนะครับท่านจะต้องมีข้อกำหนดดังต่อไปนี้ถ้าเผื่อท่าน1คือจะต้องได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา1เข็มอันนี้ก็ขึ้นได้แต่จะต้องไม่น้อยกว่า14วันนะครับ ต้องรับมีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา1เข็มเป็นเวลาไม่น้อยกว่า14วันหรือ ถ้าเผื่อได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา2เข็มอันนี้สามารถขึ้นได้เลยครับจะกี่วันไม่ฮิเหมือนกันครับผมหรือได้รับวัคซีนซิโนแวค2เข็มขึ้นได้เลยเหมือนกันครับหรือ ได้รับวัคซีนแบบไฮบริดครับคือซิโนแวคเข็มที่1และก็แอสตราเซเนกาเข็มที่2ก็ขึ้นได้เหมือนกัน แต่ทีนี้หากไม่ได้รับวัคซีนแต่ว่าเกิดรับวัคซีนอื่นทีนี้ครับนอกเหนือจากเอสตรานอกเหนือซิโนแวคอาจจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นานะครับก็สามารถที่จะ ทำได้ครับแต่ให้เป็นไปตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขครับ ทางนี้การรับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของนักท่องเที่ยวนะครับจะต้องเป็นไปตามกำหนดข้อใดข้อหนึ่งที่กำหนดเอาไว้ครับ และก็ขณะเดียวกันนะครับนักท่องเที่ยวเองทีนี้ครับนักท่องเที่ยวเองนะครับจะต้องเตรียมบัตรประชาชนและก็ใบรับรองการฉีดวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือว่าบันทึกหน้าจอมาแสดงคู่กับบัตรประจำตัวประชาชนให้เจ้าที่ตรวจสอบณจุดที่อุทยานจัดเตรียมเอาไว้ครับก็คือหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับท่านจะต้องมีหลักฐานยืนยันครับมีใบรับรองการฉีดวัคซีนถ้าเผื่อไม่มีใบรับรองการฉีดวัคซีนก็ต้องมีการบันทึกของหมอพร้อมนะครับบันทึกหน้าจอมาโชว์ให้เห็นว่าท่านฉีดแล้วตามเงื่อนไขที่ว่านี้ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับการปีนขึ้นภูตอนนี้ก็โอ้โหระยะทางจากตีนภูถึงภูแปนะครับจริงๆก็ไม่ไกลนะครับประมาณเพียงแค่ 3-4 กิโลแต่ว่าใช้เวลาในการเดินทางตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงครับเพราะว่ายิ่งเดินยิ่งสูงยิ่งชันครับผมนะฮะ คนที่เคยสวมเสื้อกันหนาวนะครับพอไปถึงภูแปนะครับกลายเป็นต้องถอดเสื้อครับ ในขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะเดินทางนะครับท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูกระดึงแต่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 จะต้องมีผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วย Antigen Test Kit ครับคือ ATK หรือว่า RT-PCR ก็คือ Swab นั่นแหละครับ ระยะเวลาไม่เกิน 3 วันครับมาแสดงต่อเจ้าที่ถ้าเผื่อท่านยังไม่ฉีดวัคซีน 1-4 ที่กล่าวไปแล้วแต่ว่าต้องมีการโชว์ผล การ test ครับก็คือการตรวจแบบ เรียกว่า Quick Test นะครับ Antigen Test Kit นะครับ ATK หรือว่าเป็นแบบ Swab RT-PCR ครับแต่ต้องไม่เกิน 3 วันมาแสดงให้เห็นครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่มีผลตรวจข้างต้นต้องใช้ผลตรวจแบบ ATK นั้นนักท่องเที่ยวสามารถนำผลตรวจมาด้วยตนเองได้ที่อุทยานและก็นำผลตรวจนั้นมายื่นแสดงต่อเจ้าที่ในวันที่เดินทางมาได้ซึ่ง เครื่องตรวจแบบ ATK นั้นสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปและก็ทางอุทยานมีการจัดเตรียมไว้ส่วนหนึ่งครับกรณีที่ไม่ได้นำมาติดตัวมานะครับแล้วก็ผลตรวจ ATK นี้ใช้สำหรับ เข้ามาท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเท่านั้นครับ ในการเดินทางขึ้นยอดภูกระดึงนั้นครับเนื่องจากว่ามีระยะทางที่ผมบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเดินเท้านี่คือไม่ไกลนะครับเพียงแค่ 4-5 กิโลเขาบอกว่าระยะทางนี้ประมาณ 5.5 กิโลเมตรครับกว่าจะถึงภูแปครับก็คือที่ราบบนยอดเขาเป็นเส้นทางที่ลาดชันครับไม่สามารถจะสวมหน้ากากใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาได้ของการเดินทางนะครับเพราะว่าอาการเหนื่อยหอบต้องการออกซิเจนมากจากการเดินขึ้นเขาครับหากใส่หน้ากากอนามัยอาจจะทำให้หายใจไม่สะดวกมีอาการหน้ามืดเป็นลมได้ ทางอุทยานจึงแนะนำในขณะที่เดินทางขึ้นเขาลงเขาไม่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับแต่ว่าต้องเว้นระยะห่างครับ และก็ต้องระมัดระวังตัวเองเว้นระยะห่างจากบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกภายในกลุ่มด้วยเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับตนเองและก็ผู้อื่นและก็ขอความร่วมมือทุกท่านพกพาหน้ากากอนามัยไว้ติดตัวตลอดเวลาครับเมื่ออยู่ในสถานที่จำเป็นนะครับ และก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยด้วยความรักและก็ปรารถนาดีจากทางด้านอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับนี่ท่านก็รายงานอย่างนี้ครับ แม่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับกับคนที่ต้องการที่จะไปท่องเที่ยวนะครับ ก็สามารถที่จะไปได้ครับไปได้เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องมีเงื่อนไขดังที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่30กันยายนนี้ก็คือพรุ่งนี้ครับ และต้องการที่จะกลับมาอยู่ที่อุบลเรานะครับก็ อยากจะซื้อบ้านนะครับแนะนำไปที่เจริญทรัพย์ โมเดิร์นโครงการ2ครับเป็นโครงการที่ต่อเนื่องจากโครงการ1นะครับก็คือเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ1หน้าวัดบ้านตำแย ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าสามารถจอดรถได้ถึง2คันด้วยกันครับ และก็เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านอย่างแท้จริงครับคุณเกตนะครับ ลองคิดดูว่าเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับวงกบประตูใช้ไม้แคนมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กปลสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับภายในโครงการนะครับมีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับสวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสับครับ ถ้าเผื่อท่านสนใจอยากจะไปดูที่ตั้งของโครงการนะครับซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 085-632-1118 045-314-469 บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2นะครับติดต่อไปได้เลยครับนะฮะ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริง ซึ่งตอนนี้เขามีการปรับปรุงยกใหญ่เลยครับเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น Major Change ครับก็คือเปลี่ยนทั้งภายนอกภายใน มีทั้งเครื่องยนต์ 3.0 และก็ 1.9 นะครับ 3.0 นี่เครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับภายนอกหล่อล่ำล้ำยุคภายในสวยงามครับฮารุฮาราประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดาน <coughs> ประหนึ่งว่าเป็นรถ SUV ชั้นดีครับแต่นี่คือรถกระบะนะครับ ตัว 3.0 นี้ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับส่วนทางด้านตัว 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 นะครับให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรมีทั้งกระบะธรรมดากระบะยกสูงกระบะออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับ สวยงามมากทีเดียวและตอนนี้เขามีการเติมเต็มนะครับมีการนำเอารถอเนกประสงค์ MPV All New Mu X ตัวใหม่มาอยู่เพิ่ม ลายของการผลิตด้วยครับเป็นรถที่ออกแบบโดยคนไทยเรานะครับภายนอกดูสง่างามนี่คือรถ7ที่นั่งนะครับอเนกประสงค์ครับ F7 ที่นั่ง MPV ครับ โดยภายนอกนี้ดูสง่างามนะครับส่วนภายในนี่ก็โอ้โหครับ เห็นแล้วต้องจู๊ปากเลยครับ ป๊าดโถวสันขนาดนั้นเลยครับ7ที่นั่งเป็นรถครอบครัวครับรถอเนกประสงค์จริงๆลุยน้ำทั้ง on road off road ได้ครับ มีทั้งหมด6เฉดสีด้วยกันครับทั้งเกียร์ธรรมดา6สปีดเกียร์ออโต้6สปีดท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกไปได้เลยนะครับ All New Mu X ตัวใหม่ครับ